โอเค
เฮ้ย โอ้ย ทุกคนเนี่ย เป็นพระจันทร์สีเลือดนะทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราจะไปลอยกระทงนะครับที่แม่น้ำอุสุโกรนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลอยกันตรงนี้นะทุกคน พอดีว่าเราจะลอยตรงนี้ก่อนแล้วก็เราก็จะไปลอยที่บ้านตาโจโคนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอเขามากันอยู่นะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะลอยกระทงกันนะครับ นี่คืออะไรวะเนี่ย อ่ะ
ดักเลยอ่ะ
<laughs>
กะลีแฮกะลีแฮ
มาตีอะไรมา
เดี๋ยวนี่นะ
เอ
อยากเกีย
ติดแล้ว
เย่เจ็บ
เดี๋ยวเราจะลอยกระทงกัน
เอามันก็ไม่ใช่เอาขอลอยละครหนังเนาะ
เอ้ยเอ้ย นี่นะทุกคนตอนนี้เรา โอ้ย บริษัทที่เดียวเนาะ
ไม่อยู่แล้วเหรอ
นี่นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะลอยกระทงนะทุกคน
แดน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลอยกระทงกันนะครับโอ้คนมาดูเยอะมากนะครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยตะการอ่ะ
กา เออ 我
เฮ้ยกา
我我觉得。
โอ้แต่บุ้ง
โอเคทุกคนเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ลอยลอยกระทงทุกชิ้นลอยสุกโล
ลบปิ เอาก็เรียกที่เลย
ไป โอเคลอยทุกลอยสุกลอยไปลอยลอยลอยสุกเนี่ยไม่ต้องลอยแล้ว โอเค
ไป
เดี๋ยวเราจะไอ โอ้ เดี๋ยวเราจะลอง ดอกไม้ไฟแล้วตัวหนึ่งนะครับทุกคน
นี่หมดนี่กูสู้ละ
นี่นะครับ ชนวนชนวนอยู่ไหนวะ ก่อนเนาะเปิดชนวนนี่ หนึ่ง สอง สามเอ้า ลงมาแล้วทุกคน
หนึ่งสอง
สอง สาม เฮ้ย นี่นะครับดอกไม้ไฟขึ้นแล้ว อ่าจะต่ออ่ะอุ้ย อุ้ยเฮ้ย อุ้ย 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 แล้วเรียหมดแล้วบ่
แล้วก็มาเปื่อแกยังแล้วแต่สีเหลือง
บ้าเปิดบ้าเปิดรับเล่นอ่ะ
อะไรเล็กอ๋อเอาตะเกลือนะ
อ่ะเกลือว่าเราเตะได้
เออเล่นรู้เลย
นี่นะครับอันนี้คือลูกที่สองนะทุกคน
นี่ฮะ
นี่ครับ วันเดินนะ
โดมใจเย็น
<laughs>
เข้าไปได้เข้าไปได้
ได้อะได้อะว่าทูคอ
มันจุคอโอเค
เฮ้
ไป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 
ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยสวยมากทุกคนเนี่ย โอ้ หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง แต่เราจะอยู่ทำไมเนาะ โอ้โห เออเราไม่ท่ออย่างกับคนยังไปเจ็ดรอ ไอ้ป่าเนี่ย
กี่นัดวะเก้านัด
อันนี้เก้านะป่าเนี่ยเดิน
เก้าโมโม
ทุกคนอันนี้คือ ลูกสุดท้ายนะครับเป็นลูกใหญ่มากนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะลองจุกขึ้นบนฟ้ากันนะครับ โอ้กดผลเลย
ကျွန်တော်လက်ပေါ်
อืม
ကီဘော လဲမတွေ့တော့ဝခေါ်ကီဘောတယ်လား
อืม
ကီဘောနာ
เนี่ยรักเลย น่าจะ ทุบแต่เดียว
这个位置我在这卡了耶。
โอเค
มาหรอ
โอ้ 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 ใหญ่มากทุกคนเนี่ย
แล้ว
โอ้ หมดแล้วหมดแล้วทุกคน
จบแล้วแหละ
ไก่แปดนัดนะครับอันนี้คือ เราจุกหมดแล้วนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเอหลอดไปเลย เนี่ยแต่ฉีดเลย มันหนาวอ่ะ
โอ้โหทุกคน ดูดูดู
เนี่ยกระดาษเราเตะ
กระดาษเราแตะไหมอ่ะ
อืม
อืมอ๋อเกิดเกิดเนาะ
กระดาษ
โอเค
เฮียแล้ว
กรีฮอนแล้วเนาะ
ปะต้องเฮียปะต้อง
โอ้ได้ไป
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์เก็บไว้นี่โอเคทุกคน
อสิโนบุญใหญ่ที่ต้องแกแล้วรับไปอ่ะ
เมื่อกี้เราได้จุก ไอ้ดอกไม้ไฟเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ลอยกระทงกันเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วแล้วก็ปีหน้าก็เจอกันใหม่นะครับตอนนี้ ก็ ไม่ค่อยมีคนมากันนะครับ โอ้พระราหูเหรอเนี่ย
พระจันทร์สีเลือด
เฮีย ราหูนะทุกคนวันนี้นะทุกคน
ใหญ่พระจันทร์สีแดง
ทุกคน นี่นะครับเห็นไหมครับสีแดงนะทุกคน แต่ว่าเรามองจากกล้องไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ทุกคน เป็นพระจันทร์สีเลือดนะทุกคน เห็นไหมครับ
你都没有创意，喝水也不是。
นั่นนะบอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่นะทุกคนสวัสดีครับ